Have fun with Thai สนุกสนานกับภาษาไทย
Good morning everyone. Welcome to Have Fun with Thai สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ สนุกสนานกับภาษาไทย Have Fun with Thai ดิฉัน สุวรรณีทองรอด อาจารย์จากหน่วยการสอนภาษาไทยสำหรับชาวต่างชาติ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ I am สุวรรณีทองรอด from Center of Thai for Foreigners Faculty of Humanities นเรศวร University โดยท่านผู้ฟังนะคะ สามารถรับฟังรายการ Have Fun with Thai สนุกสนานกับภาษาไทย ได้ทุกเช้าวันเสาร์ในเวลา 9:30 น.จนถึงเวลา 10 น.ค่ะ โดยท่านผู้ฟังนะคะสามารถรับฟังได้ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร 107.25 เมกะเฮิรตซ์ หรือว่าท่านผู้ฟังจะรับฟังออนไลน์ก็ได้ค่ะ ที่ NURADIO นเรศวรนะคะ ใน 30 นาทีที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้เนี่ย ดิฉันก็ได้ไปหาข้อมูล เนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์นะคะสำหรับทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ โดยเฉพาะ ชาวต่างชาติที่สนใจ ในภาษา วัฒนธรรม สังคมไทย ที่จะได้เรียนรู้ข้อมูลหรือว่าเรื่องราวดีๆ ในเมืองไทยก็สามารถรับฟังได้ในรายการของเรานะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมานำเสนอในเรื่องราวของวันเข้าพรรษา แล้วก็วันออกพรรษานะคะ วันเข้าพรรษาเนี่ยก็คือ Buddhist Lent Day หรือ Rains Retreat นะคะ ส่วนวันออกพรรษาเนี่ย ในภาษาอังกฤษนะคะ เราเรียกว่า The End of Buddhist Lent นะคะ วันเข้าพรรษาคืออะไร อาจจะมีคนที่สงสัยนะคะ ได้ยินว่าวันเข้าพรรษาออกพรรษา วันเข้าพรรษาเนี่ยถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่พระสงฆ์จะเริ่มจำพรรษาอยู่ที่วัดใดวัดหนึ่ง เป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะ โดยจะเริ่มในช่วงฤดูฝน วันแรม1ค่ำเดือน 8 ที่เราเรียกกันว่าเข้าพรรษานะคะ จนถึง 15 ค่ำเดือน 11 เป็นเวลา 3 เดือน เราเรียกว่าออกพรรษานะคะ แล้วก็ในช่วงระยะเวลานี้ก็จะมี ประเพณีมีกิจกรรมทางศาสนาที่ ให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมในประเพณีเข้าพรรษาออกพรรษา เดี๋ยววันนี้นะคะ เราลองมาดูกันว่า ใน วันเข้าพรรษาวันออกพรรษาที่สำคัญในพระพุทธศาสนาเนี่ยเรามีเรื่องราวอะไรดีๆกันบ้างเดี๋ยวเชิญรับฟังค่ะ ในวันเข้าพรรษานะคะก็หมายถึงวันที่พระเนี่ยอยู่ประจำหรือว่าคนไทยจะ เรียกว่าจำพรรษานะคะในช่วงฤดูฝนเป็นเวลา3เดือนวันเข้าพรรษาในภาษาอังกฤษนะคะ มาจากภาษาบาลีสันสกฤตนะคะนั่นก็คือคำว่าวัดสาหรือพรรษานะคะซึ่งใน ภาษาสันสกฤตเนี่ยก็เรียกว่าวัดสา V A S S A นะคะวัดสาแล้วก็ ในภาษาอังกฤษเนี่ยก็มีที่เรียกว่า Rain Retreat นะคะที่เมื่อกี้เราได้พูดไปหรือว่า Buddhist Lent Day อีกด้วยนะคะ มีเรื่องที่เล่ากันว่าเหตุใดจึงต้องมีวันเข้าพรรษานะคะเนื่องจากในช่วงพุทธกาลเนี่ยสมัยก่อนยังไม่ได้กำหนดให้พระสงฆ์เนี่ยจะต้องจำพรรษาคำว่าจำพรรษาก็คือ stay in a Buddhist monastery during the Buddhist Lent นะคะคือจะต้องพระเนี่ยจะต้องจำพรรษาก็คือจะต้องอยู่ในที่ใดที่หนึ่งนะคะ มีพระกลุ่มหนึ่งแล้วก็มีพระที่เป็น บริวารของท่านนะคะก็ได้จารึกหรือว่าเดินทางเพื่อที่จะสั่งสอนธรรมแล้วก็ แสวงบุญนะคะไปในที่ต่างๆในการเดินทางนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยพระสงฆ์ท่านก็ได้ไปเหยียบย่ำต้นข้าวหรือข้าวกล้าพืชผลที่ชาวบ้านได้ปลูกเอาไว้นะคะก็ มีผลเสียต่อผลิตผลที่ชาวบ้านปลูกทำให้ชาวบ้านเนี่ยก็ตำหนิพระภิกษุสงฆ์นะคะที่ยังไม่ได้หยุดเดินทางในฤดูฝนดังนั้นเนี่ย เมื่อเรื่องไปถึงพระพุทธเจ้าท่านก็จึงกำหนดให้พระภิกษุเนี่ยในช่วงฤดูฝนขอให้อยู่จำพรรษาอยู่ที่วัดหรือว่าสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเป็นเวลา3เดือนในช่วงฤดูฝนนะคะนั่นก็คือที่มาว่าทำไมจึงต้องมีวันเข้าพรรษานะคะ นอกจากนั้นเนี่ย เมื่อมีวันเข้าพรรษาที่กำหนดไว้ในฤดูฝนในทางเดือนที่กำหนดก็คือวันแรม1ค่ำเดือน8นะคะซึ่งใน ปีนี้นะคะปี 2567 เนี่ยจะตรงกับวันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคม 2567 นะคะส่วนวันออกพรรษาก็คือนับไปอีก3เดือนนะคะก็คือวันออกพรรษาเนี่ยจะตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน11แล้วก็ในปี 2567 เนี่ยวันออกพรรษาก็จะตรงกับวันจันทร์ที่ 28 ตุลาคม 2567 นะคะ ก็คือในสัปดาห์หน้านะคะ ก็จะเป็นวันออกพรรษานะคะ ถือว่าเป็นการสิ้นสุดการจำพรรษาของพระภิกษุสามเณรตลอดระยะเวลา 3 เดือน แล้วก็ถือได้ว่าเป็นวันหนึ่งนะคะ ที่มีประเพณีอันงดงามที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านานตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะ สำหรับกิจกรรมนะคะที่ชาวพุทธได้ปฏิบัติในวันเข้าพรรษานะคะ พุทธศาสนิกชนเนี่ยมักจะนิยมการทำบุญนะคะ ก็มีส่วนร่วมในเรื่องของการทำบุญตักบาตร ฟังธรรม รักษาศีล ละเว้นอบายมุขต่างๆ แล้วก็ถวายผ้าอาบน้ำฝน แล้วก็เทียนพรรษานะคะ ส่วนในช่วงออกพรรษาเนี่ยก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ ในทางพระพุทธศาสนา เนื่องจากเราถือว่าเป็นวันที่สิ้นสุดระยะเวลาการจำพรรษาในช่วงฤดูฝน ครบไตรมาสนะคะ ไตรแปลว่า3นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะครบช่วงระยะเวลา3เดือน เมื่อถึงวันออกพรรษา พุทธศาสนิกชนเนี่ยก็มักจะนิยมปฏิบัติในเรื่องของการตักบาตรเทโวนะคะ การฟังประเพณีการเทศมหาชาติ การอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีพิธีทอดกฐินนะคะ การทอดกฐินหรือการทอดผ้าป่าเนี่ยมักจะนิยมทำกันในช่วงเดือน 11 ถึงเดือน 12 นะคะ ชาวพุทธถือว่าเป็นการทำทานที่พิเศษ เพราะว่าภายใน1ปีเนี่ยจะมีการถวายกฐินเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ชาวพุทธนะคะ ได้กระทำสืบทอดกันมา นอกจากนั้นเนี่ย ในเรื่องของ เข้าพรรษาออกพรรษาเนี่ยมีคำศัพท์นะคะ มีคำศัพท์ที่น่าสนใจ ในวันสำคัญดังกล่าวนะคะ แล้ว มาดูคำแรกนะคะ คำว่าวันเข้าพรรษา ยังจำได้ไหมคะ วันเข้าพรรษา ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Buddhist Lent Day นะคะ หรือใช้คำว่า Rains Retreat ก็ได้นะคะ Rains Retreat Rain ที่แปลว่าฝนนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกัน ลองมาดูตัวอย่างประโยคนะคะ Buddhist Lent Day is a public holiday. Buddhist Lent Day is a public holiday หมายความว่าวันเข้าพรรษาเป็นวันหยุดราชการนะคะ ส่วนวันออกพรรษา วันออกพรรษา ก็ใช้คำว่า the end of Buddhist Lent นะคะ เราลองมาดูประโยคนะคะ The end of Buddhist Lent is a public holiday. The end of Buddhist Lent is a public holiday ก็คือวันออกพรรษาเป็นวันหยุดราชการนะคะ ทั้งวันเข้าพรรษาแล้วก็วันออกพรรษาเนี่ยเป็นวันหยุดเพื่อให้พุทธศาสนิกชนนะคะ ได้ไปทำบุญนะคะ เป็นกิจกรรมทางพระ พุทธศาสนาด้วยนะคะ มีคำที่เกี่ยวข้องนะคะ อย่างเช่นคำว่าพระพุทธเจ้านะคะ พระพุทธเจ้า เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ Buddha sat under the Bodhi tree and meditated นะคะ หมายความว่าพระพุทธเจ้าท่านนั่งอยู่ใต้ต้นโพและทำสมาธินะคะ มีคำว่าเมื่อสักครู่นะคะ พูดถึงคำว่าการทำสมาธินะคะ การทำสมาธิ meditation นะคะ มาดูประโยคนะคะ Meditation is good for relax and strength นะคะ ก็คือการทำสมาธิช่วยผ่อนคลายแล้วก็ลดความ ตึงเครียดได้นะคะ คำว่า Buddhist นะคะ ก็คือพุทธศาสนิกชนนะคะ Thai Buddhist visit temple on religious days หมายความว่าพุทธศาสนิกชนชาวไทยไปวัดในวันสำคัญทางศาสนานะคะ อย่างที่ได้บอกไปว่าในวันสำคัญเนี่ยชาวพุทธ จะมีวันหยุดนะคะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ชาวพุทธจะมีวันหยุดเพื่อให้ได้เข้าวัดทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะ อีกคำหนึ่งนะคะคำว่าทำบุญนะคะทำบุญก็คืออะไรคะ make merit นะคะ Helping people is one form of making merit การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ก็คือการทำบุญนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่ามีคำศัพท์นะคะที่เกี่ยวข้องกับ วันเข้าพรรษาออกพรรษา แล้วก็เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนิกชนด้วยค่ะ แล้วก็มีแง่คิดข้อคิดต่างๆ ในวันสำคัญดังกล่าวด้วยนะคะ ในประโยคที่ว่า The objective of the ceremonies is to offer the Buddhist Lent candle to monks นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นการบอกเราว่าวัตถุประสงค์ของพิธีนะคะ ก็คือเพื่อถวายเทียนพรรษาให้แก่พระสงฆ์นะคะ The objective of the ceremonies is to offer the Buddhist Lent candle to monks นะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีไฟฟ้านะคะ เมื่อ พระสงฆ์จำนำพรรษานะคะ ชาวบ้านนะคะหรือ ศาสนิกชนเนี่ยก็จะนำเทียนไปถวายที่วัดนะคะ เพื่อให้พระสงฆ์เนี่ยท่านได้จุดให้เป็นแสงสว่างในช่วงระยะเวลาที่จำพรรษานะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีประโยคนะคะที่ บอกว่า Some Buddhists consider to beginnings of Buddhist Lent as a time for making resolutions such as stop smoking throughout the 3 months Lent retreat นะคะ ตรงนี้เนี่ยเพื่อเป็นการบอกว่าชาวพุทธทั้งหลายเนี่ยตั้งใจว่าในช่วงวันเข้าพรรษาเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาของการแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เช่นการเลิกเหล้าเลิกบุหรี่นะคะ ตลอดระยะเวลา 3 เดือนของการเข้าพรรษานะคะ คนไทยก็ จะมีแนวคิดที่ว่าช่วงเข้าพรรษาเนี่ยงดเหล้าเข้าพรรษานะคะ หรือว่า งดสูบบุหรี่นะคะ เพื่อถือว่าเป็นการ ถวายบุญนะคะ ให้กับศาสนาด้วย แล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับตัวเองด้วยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีความเชื่อของชาวพุทธนะคะ Buddhists believe that offering candles to monks as a means of light will also brighten up their future ตรงนี้เนี่ยก็ เป็นความเชื่อนะคะ เป็นชาวเชื่อของชาวพุทธ เชื่อว่าการถวายเทียนแด่พระสงฆ์เนี่ยเปรียบเสมือนแสงที่ส่องทางให้อนาคตสว่างไสวนะคะ แสงเทียนก็เปรียบเหมือนแสงที่นำทางส่องทางในอนาคตนะคะ ลองมาดูประโยคสุดท้ายนะคะ ที่เขาพูดถึง เทียนพรรษานะคะ Candle Festival ค่ะ Candle Festival take place in all parts of Thailand ตรงนี้หมายความว่าเทศกาลแห่เทียนพรรษาเนี่ยได้จัดขึ้นทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะคะ เราก็จะเห็นว่า ในวันสำคัญทางศาสนาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวันเข้าพรรษาหรือออกพรรษานะคะ ชาวพุทธ ก็จะมีความเชื่อมีการตั้งใจ ที่จะทำบุญนะคะ อุทิศเพื่อให้พระพุทธศาสนาเนี่ยได้เจริญรุ่งเรืองสืบไปนะคะ ในสังคมวัฒนธรรมไทยเนี่ยความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาก็ยังคงฝังรากลึกอยู่ในหัวใจนะคะ แล้วก็ในจิตวิญญาณของคนไทยทุกคนนะคะ จากที่เราได้ฟังไปก็จะเห็นว่า เมื่อเราเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาเราก็จะเรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรมควบคู่กันไปด้วยนะคะ เพราะภาษาก็จะมาพร้อมกับสังคมวิถีชีวิตความเชื่อวัฒนธรรมนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะเราก็ได้นำเสนอสาระข้อมูลดีๆของ ภาษาไทย วัฒนธรรมไทย ประเพณีไทย แล้วเราก็จะนำสิ่งที่เป็นสาระข้อมูลความรู้ดีๆนะคะ มาให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังในทุกๆวันเสาร์นะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ มองดูเวลาแล้วก็หมดเวลาของรายการ สนุกสนานกับภาษาไทย Have Fun with Thai แต่ว่าเรานะคะจะมาเจอกันในทุกเช้าวันเสาร์ในสัปดาห์หน้านะคะ เราก็จะมาฟังรายการดีๆแบบนี้กันอีกนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ ดิฉันสุวรรณีทองรอดต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า Bye bye everyone see you next time สวัสดีค่ะ